เรื่องแซ่บยืนหนึ่งต้องกดติดตาม YouTube วันบันเทิงเข้าไปสับตะไคร้กันเยอะๆแฮ่สับตะไคร้ครับผม
ความจริงถามว่าอยากเราตัวเราอยากได้อะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่อะค่ะคือความจริงมันเป็นประโยชน์ของเด็กมากกว่า คือในเมื่อเรื่องมันเข้ามาสู่ศาลแล้วเนี่ยเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะให้มีคนกลางเข้ามาช่วยคุยมาช่วยไกล่เกลี่ยทีเนี้ยความจริงการไกล่เกลี่ยวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมาก ที่ทั้งคู่จะได้คุยกันหลังจากที่มันเกิดเรื่องราวมาเยอะแยะ
อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีนึกถึงผลประโยชน์ของแม็กซ์เวลล์เป็นหลักนี่นะคะ
อ๋อคือวันนี้ค่ะเนื่องจากว่าตัวฝั่งของคุณไมค์กับทนายเจมไม่ได้มาก็เลยไม่ได้คุยกับตัวความโดยตรงนะคะแต่ว่าก็ คุยจากทนายในคดีของคุณไมค์อะค่ะเขาก็มีการโทรศัพท์คุยกันก็ดูว่ามีท่าทีจะได้รับรองบุตรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ศาลก็เลยให้เลื่อนนัดไกล่เกลี่ยไปอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าก็คาดว่าทั้งคู่ได้เจอกันได้คุยกันก็น่าจะตกลงกันได้ค่ะ
เหมือนวันนี้ยังไม่ได้ไม่เรายังไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากเพราะว่าต้องรอคุณไมค์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นทิศทาง
ที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ที่ดี
ก็ดูแล้วถ้ามีโอกาสจะคุยกันได้ค่ะมีโอกาสจะคุยกันได้คือในทางกฎหมายอะค่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะพอรับรองบุตรเสร็จแล้วเนี่ย สิทธิและหน้าที่ก็จะตามมาก็เป็นสิ่งที่ต้องมาคุยกันว่ามันจะยังไงดีจะแบ่งกันยังไงจะช่วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเดิมอะค่ะข้อเรียกร้องที่พี่ตอนแรกเป็น6เนาะแต่ว่า4ข้อเนี่ยไม่ใช่ข้อเรียกร้องจะเป็นเหตุผลที่เราให้กับทางศาลมากกว่าว่าทำไมเราขอใช้อำนาจปกครองฝ่ายเดียวแต่ว่าตอนนี้คือเข้าใจว่าเวลามันเข้าสู่กระบวนการนะคะมันก็ต้องมาคุยกันแหละว่าเราจะยังไงดีเราจะแบ่งกันยังไงเราจะช่วยกันยังไงก็อย่างที่แจ้งไปนี่แหละค่ะ
ทิศทางในการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนอกจากเดิมไหมคะจาก4ข้อที่เรากำหนดไว้เหตุผล
มันไม่เชิงสี่ข้อมันเป็นเหตุผลเนาะแต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือมันเป็นเหตุผลทีนี้เนี่ยศาลก็จะพิจารณาดูอีกทีนึงเพื่อประโยชน์ของเด็กเนาะว่า ให้คุณพ่อคุณแม่คนไหนใช้อำนาจปกครองร่วมกันยังไงหรือว่าให้ใครมีอำนาจมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่ามาร่วมกันเฉพาะเรื่องอะไรอันนี้สามารถคุยกันได้ค่ะถ้าคู่ความได้เจอกันคุยกันประเด็นพวกนี้ทั้งหมดก็คิดว่าจะจบด้วยดีค่ะ
24จะมีโอกาสได้พูดคุยกันนอกรอบอีกไหมคะทั้งสองฝ่ายทั้งไมค์และซาร่าที่จะมาเจอกัน
อ่า
ก็ มีโอกาส
จริงๆเราก็พร้อมที่จะคุยเพราะว่าเราก็อยากให้คือจริงๆซาร่าก็พร้อมที่จะเจอไมค์ตลอดเวลาเราก็อยากให้เขามาพูดคุยเกี่ยวกับลูกเพราะสุดท้ายแล้ว เราอยากให้ทุกอย่างมันลงเอยด้วยดีเพราะอยากให้เห็นถึงผลประโยชน์สูงสุดของลูกของเราทั้งคู่อย่างเงี้ย
ความจริงถามว่าอยากเราตัวเราอยากได้อะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่อะค่ะคือความจริงมันเป็นประโยชน์ของเด็กมากกว่าเนาะคือในเมื่อเรื่องมันเข้ามาสู่ศาลแล้วเนี่ยเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะให้มีคนกลางเข้ามาช่วยคุยมาช่วยไกล่เกลี่ยทีเนี้ยความจริงการไกล่เกลี่ยวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากที่ทั้งคู่จะได้คุยกันหลังจากที่มันเกิดเรื่องราวมาเยอะแยะแต่ก็โอเคฝั่งนู้นไม่ได้มาก็เลยต้องเลื่อนออกไปแต่ก็การไกล่เกลี่ยการคุยกันเนี่ยแหละค่ะมันจะดีที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วประโยชน์สูงสุดมันคือประโยชน์ของเด็กคือทุกอย่างอะค่ะตัดสินใจ โดยอาศัยของ คุณภาพชีวิต เขาเรียกว่าอะไรนะประโยชน์ของลูกอะเป็นสำคัญที่สุด คือฝั่งเรามีการยื่นคัดค้านไปแต่ว่าเนื่องจากว่าในห้องอะค่ะคือท่านก็ถามฝั่งทนายฝั่งคุณไมค์ว่าสรุปจะยังไงจะรับรองไหมซึ่งทนายก็โทรปรึกษากับคุณไมค์แล้วก็เขาบอกว่ามีแนวโน้มว่าโอเคงั้นรับรองก็ได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ถอนเรื่องยังอยู่ในศาลอยู่
คือถ้าทุกอย่างมันจบลงด้วยดีเราก็ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องโอเคอยู่แล้วกับเรื่องนี้ซาร่าอยากจะแจ้งอย่างนี้ทุกคนเลยดีกว่าว่าตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันที่น้องเกิดจนถึงวันนี้6ปี มันไม่เคยมีเหตุการณ์กีดกันเกิดขึ้นไม่มีเลยค่ะเพราะฉะนั้นการเจอของพ่อกับน้องอ่ะตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้มันก็ยังปกติเหมือนเดิมค่ะ
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้ไมค์ก็สามารถที่จะมาเจอน้องได้ตลอดเหมือนกัน
เอาเป็นว่าซาร่าไม่เคยกีดกันค่ะ
อืมคือถ้าสะดวกทั้งสองฝ่ายเวลาตรงกันเราก็พร้อมที่จะให้เจอ
ใช่ค่ะเป็นแบบนั้นเสมอมาค่ะ อยากให้ทุกอย่างจบลงดีนึกถึงผลประโยชน์ของแม็กซ์เวลล์เป็นหลักนี่นะคะต้องดูทางคุณพ่อเขาจะติดต่อมาเพราะว่าจริงๆเนี่ยน้องก็มากรุงเทพก็มีการติดต่อไปหาคุณพ่อแต่ก็เหมือนคุณพ่อน่าจะไม่ว่างนะคะ
ความจริงก็อย่างจากที่คุยกันนะคะก็แบบอยากจะทราบว่าทางนู้นอยากจะเข้ามาช่วยในการใช้อำนาจปกครองในส่วนไหนเราก็คุยกันได้สามารถคุยกันได้หมดเลยค่ะเรื่องการใช้อำนาจว่าจะส่วนไหนยังไงแบ่งกันยังไงก็อย่างที่แจ้งอะค่ะอาทิตย์รอบหน้าถ้าได้เจอกันทุกอย่างมันจะเคลียร์กว่านี้เยอะถามวันนี้มันก็ค่อนข้างตอบยากนิดนึงอย่างที่บอกอะค่ะคือ หน้าที่เนาะมันหน้าที่สิทธิมันมาพร้อมกันก็จะมีคุยกันนิดหน่อยว่าแบบจะยังไงดีจะช่วยหรือจะอุปการะแค่ไหนมันก็ต้องคืออย่างศาลนะคะศาลเขาก็แจ้งทางคุณไมค์แล้วเนาะว่าคุณจะรับรองลูกไหมถ้าคุณรับรองเนี่ยมันจะมีทั้ง อำนาจในการเรื่องของอำนาจการปกครองบุตรเรื่องของการอุปการะเลี้ยงดูเข้ามาเกี่ยวข้องก็ซึ่งเป็นสองเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่รอบหน้าจะต้องมานั่งคุยกันว่ายังไง
จริงๆซาร่าอยากให้คดีของซาร่าเป็นกรณีศึกษาละกันให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าจริงๆคิดว่าหลายๆคนอาจจะงงกับการรับรองบุตรกับการปกครองบุตรคืออยากให้ลองไปศึกษากฎหมายดีๆว่ามันแยกกันออกไปมันไม่ได้รวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนิดนึงนะคะช่วงนี้คุณซาร่าดูแลสภาพจิตใจทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวคนรอบข้างยังไงบ้าง
ใช้ชีวิตปกติเหมือนที่ผ่านมาค่ะเลี้ยงลูกทำงานเนี้ยค่ะ
ไม่ได้เครียดอะไรเครียด
ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้น